จังเอกลองบีหน่อยแดะ
พวกกูวัยรุ่นคำมีอยากลองส้นตีนอยากลองจากเทียซุ่มสูคำว่าจัดจากเทียคำว่าจัดมองหน้าของกูจากเทียแม่กูอยากถึกโซดคำเสียกูอยากถึกโซดคำซีเดี๋ยวกูซีคำซอเดี๋ยวมึงซอคำซี
ครับ วันนี้พบกับผมนะครับ พิธีกร โฟร์ for he นะครับ ผมนายศิริวิทย์โพธาวรครับ
ครับผมผมนายธนกรแก้วฤทธิ์ครับผม
วันนี้เราก็จะมาขายถามสัมภาษณ์ร้านป้านะนะครับ สูตรดั้งเดิมไม่มีสาขาไหนนะครับ ไปครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ไม่ทราบว่าป้านะขายอะไรบ้างครับ
มี มันทิพย์เผือกทิพย์กล้วยย่างค่ะ ของป้านักกล้วยย่างนะไม่ใช่กล้วยปิ้งเพราะสูตรดั้งเดิมโบราณต้องใช้คำว่ากล้วยย่าง
แล้วไม่ทราบว่าป้านะเนี่ย มีความเป็นมายังไงบ้างครับ กับการเริ่มคิดขายอันนี้ครับ
อ๋อก็เริ่มมาก็ปู่ย่าเกิดมาก็ปู่ย่าตาทวดทำแล้วเนาะป้าก็เอามาทำสูตรขายเลี้ยงเลี้ยงครอบครัวแหละมันก็อยู่ได้ในเศรษฐกิจพอเพียงเราอยู่กันแบบพอเพียงเนาะ อยู่ได้ก็ส่งลูกเรียนค้าขายนี่แหละทำให้จริงอะมีเงินไปส่งลูกเรียนได้แล้วลูก
ครับผมแล้วมานะครับแล้วขั้นตอนการทำขนมอันเนี้ยทำยังไงครับ
อ๋อก็ เราก็ซื้อวัตถุดิบนะเป็นพวกเผือกมันอะไรเงี้ยนะแล้วก็เอามาต้มมานึ่งแล้วก็มาขูดมะพร้าวใส่ แบบ ทำแบบสูตรโบราณน่ะนะมีมะพร้าวมีเกลือมีน้ำตาลอะไรเล็กน้อยเงี้ยเนี่ย เป็นเผือกเป็นมันเป็นอะไรเงี้ยเป็นกล้วยกล้วยก็ซื้อมาแบบว่าซื้อมาลูกสวยๆพอสุกได้ที่อย่างนี้พอสุกได้ที่เหลืองๆแล้วก็มาปอกย่างแล้วก็มีน้ำจิ้มคือสูตรน้ำผึ้งค่ะ
อ๋อ
น้ำจิ้มของป้าคือสูตรน้ำผึ้งนะคะ
ครับ
น้ำจิ้มกล้วยอย่างเดียวนะน้ำจิ้มมันไม่มีน้ำจิ้มมันกินเพื่อสุขภาพแล้วเพราะอันนี้คนเป็นเบาหวานก็ทานได้นะคนเป็นเบาหวานก็ทานได้เพราะว่าขายมานานเริ่มต้นมาก็ปู่ย่าตาทวดแล้วลูกเอ้ยจนกระทั่งมารุ่น ป้ารุ่นแม่รุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานนี่รุ่นหลานรุ่นหลานจะเป็นรุ่นเหลนของทวดหรือเปล่าก็ขายมาก็อยู่มาเนี่ยมาอยู่สงขลาก็ขายป้าขายมาตั้งอยู่ระยองนะบ้านอยู่ระยองป้ามาอยู่สงขลาตั้งปศสองสามนู้นสองสองสองสามป้าก็เริ่มมาขายไอ้นี่ที่นี่ก็มันก็เกือบสามสิบปีแล้วเหมือนกันนะเออมาขายที่เนี่ยดิจะดังจะดังที่โรงสีแดงนะ
อ๋อ ครับ
ของป้าสูตรจะดังที่โรงสีแดงแล้วป้าก็ย้ายมาขายที่ข้างห้างมั่งอะไรมั่งแล้วที่ห้างแพที่ห้างที่ร้านที่ที่ที่แพก็ขายไปแล้วประมงหยุดแล้วไงเดิมทีมาก็เป็นประมงมาแล้วมีอาชีพมาก็เลยมาทำอย่างเงี้ยทำประมงด้วย
ครับแล้วขนมเนี่ยเอ่อราคามีราคาเท่าไหร่บ้างครับ
เอ่อตอนเนี้ยนะขายสามลูกยี่สิบห้า กล้วยก็ชุดละยี่สิบห้าขั้นต่ำชุดกลางก็ห้าสิบหกลูกห้าสิบแล้วก็ชุดสิบสองลูกร้อยแต่ร้อยป้าจะให้สิบสามลูกแถมลูกนึง
อืม
แต่ถ้าวันเสาร์คือวันเสาร์วันเนี้ยลูกมาทำรายการเนี้ยนะป้ามีโปรให้เจ็ดลูกห้าสิบเพราะจะให้โปรวันเสาร์คืนกำไรลูกค้า
ครับ ครับเดี๋ยวผมเอาสักถุงหนึ่งเลยครับ
ครับ ลูกจะเอากี่ลูกอ่ะอ่าเมื่อได้เอาเอาชุดอ่าชุดละห้าสิบแล้วลูกจะเอากี่ลูกอ่ะป้าให้เลย
เอาโปรโมชั่นเมื่อกี้เลยครับ
เอาโปรโมชั่นเอามากกว่าป้าให้มากกว่าโปรก็ได้นะ
อ๋อขอบคุณครับ
มีอะไรไหม น้ำจิ้ม เคี่ยวอย่างนี้เลยนะ ไม่มีขาดนะนี่นะลมพัดไงก็ไม่ขาดนะต้องเคี่ยวได้อย่างนี้นะบางคนเคี่ยวแบบว่าใส่กะทิปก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 ไม่ไม่อร่อยอันนี้เคี่ยวแบบน้ำผึ้งเลยนะ แล้วต้องปิดทุกครั้งฝุ่นจะลง
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับครับ
ครับขอบคุณข้อมูลนะครับ
เป็นเด็กดีนะเรียนหนังสือเก่งเจ้าคนในคนนะ
ครับ
ครับ
เป็นเด็กดีพ่อของแม่นะ
สาธุ
ครับ
จ้า
นี่นะครับพอพอเราได้ซื้อเสร็จนะครับ
นี่ครับ นี่ครับ
มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเราจะมาชิมกันนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ ดูดูความสดใหม่ของกล้วยแล้วก็
ร้อนๆเลยนะครับ
เผือกนะครับ
โอ้ยพองพองมือพองแล้ว
นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับ
นะครับไม่ไม่จิ้มไม่จิ้มด้วยไง
ผมผมไม่กินด้วยครับกินแบบสดๆแบบ
กล้วยกล้วยไม่มีน้ำจิ้ม
original นะครับ
มี
มี
นี่ครับ
เปลือกอะไม่เปลือกไม่มีน้ำจิ้ม
เปลือกไม่มีน้ำจิ้ม อืม
แล้วใส่กลับที่เดิมด้วยไง ขอบคุณครับ
รสชาติแบบว่าแบบ
เบียร์ว่ามาเร็วว่ามา
โคตรแบบ Amazing Thailand อะครับ เออแบบนั้นเลยอะครับ ขอบคุณครับ
ครับ